ทุกวันนี้โลกของเรากำลังเปลี่ยนแปลงไปมากค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่ทำให้หมดลงไปอย่างรวดเร็ว จนน่าเป็นห่วงว่า โลกในอนาคตของเราจะทรุดโทรมลงไปขนาดไหน สำหรับบ้านเมืองเราในตอนนี้ ปัญหาที่สำคัญที่สุดก็คือปัญหาเรื่องป่าและน้ำค่ะ ป่าเป็นที่มาของน้ำ น้ำหล่อเลี้ยงป่าเอาไว้ ชีวิตของคนเราจะอยู่ไม่ได้เลย ถ้าหากว่าไม่มีทั้งป่าและน้ำ วันนี้ส่งท้ายปีเก่ากัน ด้วยการมาทบทวนดูว่า ความผูกพันระหว่างคน ป่ากับน้ำเป็นอย่างไรบ้าง แน่นอนที่สุดค่ะ เด็กๆจะเป็นคนเล่าให้เราฟัง ประเทศไทยมีแม่น้ำสายหลักไม่กี่สาย และน้ำส่วนใหญ่ที่เราใช้ดื่มกินทำการเกษตรทุกวันนี้ มาจากแหล่งต้นน้ำลำธารในภาคเหนือของประเทศไทย ป่าไม้ในเมืองไทยมีทั้งที่เป็นเขตอนุรักษ์ของทางการ เช่นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า เขตอุทยานแห่งชาติ เขตป่าสงวน ซึ่งไม่ให้ใครเข้าอยู่อาศัยหรือแผ้วถางทำลาย ปัญหาการทำลายป่ามักเกิดขึ้นเพราะการตัดเอาไม้มาใช้ประโยชน์ และการถางป่าทำไร่เลื่อนลอย โดยเฉพาะพืชเศรษฐกิจที่ต้องใช้พื้นที่มาก อย่างเช่นมันสำปะหลัง ข้าวโพด แต่หลายพื้นที่เป็นเขตที่ยังอุดมสมบูรณ์ แม้จะมีคนอยู่อาศัย เพราะคนเหล่านั้นมีส่วนในการอนุรักษ์ป่าไม้ กลุ่มคนเหล่านั้นมีมากมายหลายวิถีชีวิตในพื้นที่ต้นน้ำแม่แจ่ม มีป่าสนธรรมชาติผืนใหญ่ ชาวกะเหรี่ยงอยู่อาศัยอย่างกลมกลืนกับธรรมชาติ พึ่งพาป่าไม้ และใช้ชีวิตเรียบง่ายมาหลายชั่วอายุคน ป่าสนวัดจันทร์ยังคงสมบูรณ์งดงาม และโอบอุ้มความชุ่มชื้นให้แก่คนพื้นราบตลอดมา
พาลูกกล้วยไปเที่ยว
ไปเที่ยว นี่เรามาเที่ยวสวนสนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ป่าต้นน้ำแม่ใจแห่งนี้ มีชาวบ้านอยู่อาศัยมานับร้อยปีแล้ว เพิ่งประกาศเป็นเขตอุทยานแห่งชาติดอยหลวง เด็กๆเหล่านี้เป็นลูกหลานชาวเย้า อาจจะถูกย้ายออกจากพื้นที่ แต่ชาวเขาและชาวพื้นราบ ก็พยายามพิสูจน์ตัวเองให้คนได้ประจักษ์ว่า พร้อมจะดูแลป่าต้นน้ำให้ยั่งยืน เป็นที่พึ่งพาแก่ผู้คน
อย่างไอ้พวกหม้ออะไรพวกนั้นเรามาทำอะไรคะหม้อ
ป่าตรงนี้เป็นป่าเลี้ยงผี
เผากระดาษครับ
ซึ่งเป็นป่าอนุรักษ์ของชาวเย้าค่ะ
เอาไว้แล้วก็เผา
กระดาษ
ครับ
กระดาษเงินกระดาษทอง
ครับ
ทุกวันนี้เนี่ย พอปลูกต้นไม้มีต้นไม้เยอะๆแล้วเนี่ย เด็กๆว่ามันจะดียังไงล่ะ
ดีเพราะให้ความร่มรื่นครับ
อืม
และดูดน้ำด้วยครับ
เด็กๆรู้สึกยังไงบ้าง บางคนเขาบอกว่า ชาวเขาเนี่ย ชอบตัดต้นไม้ทำลายป่า
ก็เสียใจครับ
แล้วจริงๆอภิศักดิ์ว่ามันเป็นยังไงครับ
เป็นคนข้างล่างก็ตัดด้วยกันครับ
แล้วคนข้างบนจริงๆตัดเยอะหรือเปล่าครับไม่เยอะ
ไม่ค่อยเยอะครับ
จริงนะ
ครับ
จริงๆแล้วทั้งชาวเขาทั้งคนพื้นล่างเนี่ยควรจะทำยังไงบ้าง
ควรรักษาป่าครับ
บนภูเขาสูงจังหวัดเชียงราย มีชาวเขาหลายเผ่าอาศัยอยู่ บ้านแม่เต๋อเป็นคนอาขาหรืออีก้อ แม้ส่วนมากจะถางป่าทำไร่ แต่ชนเผ่าอาขายังคงมีความเชื่อดั้งเดิมอย่างเหนียวแน่น โดยเฉพาะความเชื่อที่จะต้องทำพิธีกรรมหลายอย่างในป่าของหมู่บ้าน ชาวอาขา
แล้วใครเป็นคนทำพิธีกรรมเปลี่ยนอะไรอย่างนี้ล่ะ
มีป่าอนุรักษ์ห้าถึงเจ็ด ป่ารอบๆหมู่บ้าน
ก็ ผู้นำศาสนาเริ่มก่อนครับ
เช่น บริเวณบ่อน้ำ
อืม
ป่าช้า
อืมแล้วคนทั้งหมู่บ้านจะมาในพิธีไหมคะหรือว่า
ป่าเลี้ยงผี ป่าบริเวณประตูผีทางเข้า
มาครับ
ทุกคนเลย
หมู่บ้านและป่าอื่น
ครับ
อาอาหลองเขาบอกว่า
ๆรอบๆหมู่บ้าน
มีนกมีกบต่างๆเนี่ย
จึงมีป่าน้อยใหญ่อยู่มากและห้ามตัดต้นไม้เด็ดขาด
เขาเอามาไว้ แล้วรอบๆบริเวณนี้นี่มีข้อห้ามอย่างอื่นอีกหรือเปล่าคะ
ห้ามตัดต้นไม้แถวประตูผีเนี่ยครับ
เหรอ
ครับ
ถึงว่าต้นไม้แถวนี้ก็เลยเยอะเลยเนาะ
ครับ
ทุกๆต้นหรือว่าบางต้นที่เขาห้ามตัดคะ
ทุกๆต้นเลยครับครับ
ทุกต้นเลยเหรออืม
ที่บ้านทุ่งยาว จังหวัดลำพูน เด็กๆที่นี่เติบโตขึ้นท่ามกลางธรรมชาติอันงดงาม เป็นความงามที่เกิดจากการพิทักษ์รักษาธรรมชาติเหล่านี้เอาไว้ ตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ ถ่ายทอดความรักและการดูแลป่ามาหลายชั่วอายุคน เขตป่าอนุรักษ์แห่งนี้ห้ามตัดฟันต้นไม้ ในขณะเดียวกัน ป่าใช้สอยของหมู่บ้าน จะตัดต้นไม้บางต้นได้ก็ต่อเมื่อได้ประชุม
อุ้ยหลายคนโอบเลยต้นตะเคียนทอง
ขออนุญาตคณะกรรมการของหมู่บ้าน
ผู้ใหญ่ก็เดาสี่คน
ตามความจำเป็น
ถ้าเราเป็นคนยากจนนี่นะ เราบ่มีที่อั่นปลูกบ้านนี่แล้วเราอั่นมีสตางค์ไปซื้อไม้เป็นแผ่นนี่นะ เราจะไปตัดต้นไม้มาแปลงบ้านได้ก่อ
ถ้าไปขอเอาได้ ถ้าไปฟันเอาโดยพลการนี่บ่ได้
เด็กๆได้เรียนรู้กฎเกณฑ์บางอย่างของสังคมจากความเป็นจริง
เดี๋ยว ตาน้ำจะมีมี น้ำนี่มันซ้ำ
และคาดหวังได้ว่า
ออกจากไหนมา
ป่าทุ่งยาว
มันก็ดูท่าจะ
จะเป็นป่างามและความหวังได้จริงๆ
เป็นเพราะต้นไม้
ญาติวงศาและครูบาอาจารย์กูครูกูขนลูกเต่าลานเลนตาสีตาสาจ้างม้างัวควายเป็ดไก่หมูหมาของเลี้ยงของดูแห่งสู้การทั้งหลายจงพ้นจากกังวลอันตรายทั้งหลายไฟซับพระเมตจังไรนานาต่างๆขออย่าได้มาไกลข้อเจ็บข้อไม่ข้อไข้ข้อน้องและอาญาติกาญาติวงศา
มีกิจกรรมต่างๆของชาวบ้านในพื้นที่ต้นน้ำลำธาร ทุกคนรู้ว่า ป่าไม้กำลังลดน้อยลง ชีวิตคนเรา จะอยู่ได้อย่างไร หากขาดน้ำ ขาดป่า
และครูบาอาจารย์กูครูกูขนลูกเต่าลานเลนตาสีตาสาจ้างม้างัวควายเป็ดไก่หมูหมาของเลี้ยงของดูแห่งสู้การทั้งหลายจงพ้นจากกังวลอันตรายทั้งหลายไฟซับพระเมตจังไรนานาต่างๆขออย่าได้มาไกลข้อเจ็บข้อไม่ข้อไข้ข้อหนาวไปต่ำไตมีเต้าวรุณะและนางธรณีเป็นที่สุด
เด็กๆชาวบ้าน พระสงฆ์ เข้าร่วมพิธีกรรม สืบชะตาแม่น้ำ หวังเป็นส่วนหนึ่ง ที่จะช่วยให้ธรรมชาติคงอยู่ต่อไป
นี่ไง แม่อุ้ยไปไหนเราไปด้วย
การสืบชะตาแม่น้ำเป็นความร่วมมือร่วมใจของผู้คนที่นี่ เป็นความเชื่อ ความผูกพันระหว่างคนกับน้ำ หวังขจัดภัยร้ายที่จะทำให้สายน้ำเหือดแห้งลง ในขณะเดียวกัน ก็มีกิจกรรมการอนุรักษ์สัตว์น้ำ การประกาศเขตห้ามล่าสัตว์ในแม่น้ำ ทำให้ปลาหลายชนิดปลอดภัยก่อนจะสูญพันธุ์ไป
ไม่
ไม่ค่อยบ่อย
ครับ
ไอ้หญ้าเขียวๆนี่มันอะไรเนี่ย
ไหน
เนี่ย
ผักแว่น
ผักแว่นผักแว่นกินได้ไหมคะ
ได้ครับ
แถวเนี้ยนะ
น้ำเป็นแหล่ง
เวลากินเขาเลือกเลือก
ได้ครับ
อาหาร
ยังไงกันอ่ะ
ปลาในปลักหนองบึง เป็นของขวัญจากธรรมชาติแก่เด็กๆและทุกชีวิต
แดดงามทำใจเราให้สดใส ออกไปตามหาเรื่องราว กับฝูงปลาในลำธารใส หัวใจจึงเบิกบาน ทุกชีวิตต่างพึ่งพาอาศัย มีน้ำใจช่วยเหลือซึ่งกัน ขอเพียงให้เราแบ่งปัน เวลาเปลี่ยนผัน โลกยังสวยงาม
ระวังระวังเดี๋ยวก่อนปลาดุกนี่มันอันตรายยังไงครับ
ทุกชีวิตต่างพึ่งพาอาศัย มีน้ำใจช่วยเหลือซึ่งกัน ขอเพียงให้เราแบ่งปัน เปและเปลี่ยนพัน โลกยังสวยงาม
ความสัมพันธ์ระหว่างคนกับน้ำแนบแน่นนัก เมืองไทยพึ่งพาฟ้าฝนทำการเกษตรเป็นส่วนใหญ่ งานประเพณีมากมายกำเนิดขึ้น เพื่อแสดงความเคารพต่อธรรมชาติ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ดลบันดาลให้ฟ้าฝนตกต้องตามฤดูกาลงานบุญบั้งไฟเป็นการขอฝนจากพญาแถน ประเพณีผีตาโขนมันจัดเพื่ออะไรคะ
ผมรู้ครับ
เออ เอ็ม เดี๋ยวให้เอ็มเล่าให้ฟังดีกว่า
ทำเพื่อให้ฝนมันตก
สาธุเอกาปัญจาวิสาหัตถยังสัวหม
วันเพ็ญเดือนสิบ
นางแม่โคศพก็ได้ปูแหกยาแหกปูเยินยาเยินคุณแม่เจ้าสะนี่ก็ได้คุณเทพประวุฒิประดาคุณพระคุณเจ้า
มีพิธีบุญข้าวสาก ชาวนาไหว้ผีตาแหก ซึ่งเป็นเจ้าที่ในนา ข้าวกำลังท้องอย่างนี้
ผู้รักษาที่ฐานภูมิเน่าอันนี้ผู้ขามาเลี้ยงมาเกลือมาถวยนี่
หวังว่าฟ้าฝนจะเป็นใจ โรคภัยไม่เบียดเบียนต้นข้าวของชาวนา
ให้อยู่ดีมีแห้ง
หาเอามาให้กล้วยอ้อยหมากพลูปูนยาแป้งจันน้ำมันหอมสร้อยทองมาคล้องคอแม่พระสุบเจ้า
พิธีไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในนามีอยู่ทั่วไป
พอมาถึงเดือนหกฝนก็ตกปล่อยปล่อยแตกกอแตกกาบแตกคราบนะ
ทั้งภาคอีสาน ภาคกลาง เด็กๆที่จังหวัดพะเยา ร่วมกับชาวบ้าน ซ่อมแซมฝายไม้ไผ่ ซึ่งกั้นน้ำเพื่อชักน้ำเข้านา เป็นความรู้พื้นบ้าน ระบบชลประทานโบราณนี้ สืบทอดกันมาหลายยุคหลายสมัยในขณะที่ต้นน้ำลำธารของเราเหลือน้อยลงไปทุกที แต่ก็ยังพอมีความหวังค่ะ เพราะว่าเราเห็นหลายชีวิตกำลังช่วยกันดูแล อยากที่จะให้ธรรมชาติอยู่กับเราอย่างยั่งยืนต่อไป ตอนนี้ป่าน้อยลง น้ำน้อยลง ผู้คนมากขึ้น ปัญหาก็ยิ่งมากขึ้นค่ะ บางครั้งเด็กๆถึงขั้นเกือบจะไม่มีน้ำกินน้ำใช้ในฤดูแล้ง หลายพื้นที่มีปัญหาน้ำเสียจากบ้านเรือน จากโรงงาน ไหลลงสู่แม่น้ำ ทำให้เกิดปัญหารุนแรงมากยิ่งขึ้นไปอีก ปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นหลายแห่ง และเป็นบทเรียนให้กับพวกเราค่ะ โรงงานอุตสาหกรรมปล่อยน้ำเสียลงที่น้ำพอง ไหลลงสู่ลำชี กลุ่มน้ำเสียไหลไปถึงไหนก็พาเอาความตายไปถึงนั่น ปลาน้อยใหญ่ลอยเป็นแพ เหตุการณ์ครั้งนั้นผู้คนขาดแคลนน้ำดื่มน้ำใช้เป็นเวลาหลายวัน ที่สำคัญที่สุดคือมีผลกระทบต่อทุกชีวิตในน้ำและริมฝั่ง ปลาหลายชนิดหายไปอาจจะสูญพันธุ์ไปแล้ว
แล้วทางยังทางนู่นนี่ไปลงป่าตอนนี้ได้บ่
ได้แล้วครับ
ลงม่องได้บ่
ได้ครับ
จะได้ปลาอย่างล่ะ
ได้ปลา
อืมปลาตัวอันยังปลาเสือนี่ได้บ่
บ่ครับ
มันเป็นหยังปลาเสือมันหายไปไสล่ะ
ตายครับตาย
โรงงานอุตสาหกรรมเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดน้ำเน่าสีดำในบึงธรรมชาติ ซึ่งนับวันจะเป็นที่รองรับน้ำเสีย สารพิษ สารอันตราย นานาชนิด ทั้งๆที่ลำน้ำนี้มีผู้คนต้องพึ่งพาอาศัยตลอดทั้งลำน้ำหลายล้านคน บางหมู่บ้านต้องขอดน้ำกินเพราะความแห้งแล้ง รอน้ำซึมเข้าบ่อทั้งกลางวันกลางคืน ป่าไม้หายไปไหน น้ำหายไปไหน เด็กๆเฝ้าสงสัย บ่อน้ำเกือบทุกบ่อเหือดแห้งลง
แล้วเสียใจไหมเวลาขุดแล้วเขาไม่เจอน้ำกันนะคะ
เสียใจค่ะ
อืมก็ต้องขุดบ่ออื่นๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
ท่ามกลางปัญหานานาประการ เด็กๆได้รับรู้และเริ่มมีกิจกรรมของตัวเอง กลุ่มเด็กรักแม่ยมตั้งขึ้นเพื่อทำกิจกรรมต่างๆ เช่นเล่นละคร ต่อต้านการสร้างเขื่อนแม่ยม ที่จะทำลายพื้นป่าสักธรรมชาติพื้นสุดท้ายของประเทศไทย
ทำไมเด็กๆถึงแสดงละครออกมาว่าไม่อยากได้แก่งเสือเต้นล่ะคะ
เราต้องถูกย้ายไงคะ แล้วมันทำลายป่าทำลายสัตว์ป่า
ด้วยแล้วก็
แล้วเราก็สงสารสัตว์ป่าและต้นไม้แล้วเขาจะ
เป็น
พระ
มาน้องหนุ่มไป
เด็กและชาวบ้าน หวังว่าการบวชต้นไม้ จะเป็นวิธีหนึ่งที่จะช่วยให้ต้นไม้เขตต้นน้ำลำธาร
มาน้องหนุ่มไป
รอดพ้นจากการถูกทำลาย
เฮ้ยพี่ ลูกหอยเนี่ยมึงกันหนีกันเนี่ยมึงกันเดิน บูทุ่งกันอะไรกัน
ที่ป่าชุมชนของหมู่บ้าน มีกิจกรรมการออกค่าย สัมผัสธรรมชาติ และถ่ายทอดความคิดออกมาเป็นบทกวีและภาพวาด เด็กๆบางคนก้าวหน้าถึงขั้นเป็นวิทยากรพี่เลี้ยงให้แก่เพื่อนๆในระหว่างการศึกษาธรรมชาติ
ตั้งไหน ตั้งไหนพูดอะไรนั่นก็ค่ะ
ไปทางไหนเลย
ประเพณีหลายอย่าง เชื่อมความเชื่อทางศาสนาและปัญหาเข้าด้วยกัน ทอดผ้าป่าต้นไม้และปลูกกล้าไม้ร่วมกันในพื้นที่ป่าชุมชน
อันไปเอาตั้งหน้าบ่นั่นน่ะตีตีอ๋อยปลูกอ่ะ
นี่ไงมันงอกเป็นไปแล้ว
เด็กๆที่อ่าวปัตตานี ร่วมกับชาวบ้านปลูกป่าโกงกาง ใบอ่อนเล็กๆเหล่านี้ จะเติบใหญ่ เป็นที่พึ่งพิงของสัตว์น้ำและชาวบ้านในวันข้างหน้า เด็กตัวเล็กๆเหล่านี้ ก็จะค่อยๆเติบใหญ่ขึ้น และเป็นความหวังของโลก ในวันข้างหน้าเช่นเดียวกัน
ถ้าไม่มีต้นไม้เนี่ย จะเกิดความร้อนความ ขาดน้ำไปครับน้ำก็ไม่ค่อยเยอะครับ
ขอให้แม่น้ำไม่มีสิ่งโสโครกแล้วก็สะอาด แล้วก็ มี มีต้นไม้เยอะๆตามริมน้ำค่ะ